ครับสวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับผมอยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับผมวันนี้นะครับผมได้มีการทำพิธีเททองหล่อพระแล้วก็ได้ทำพิธีบวงสรวงนะครับผมวันนี้เรามีตัวเลขในลอตเตอรี่นะครับผมที่ทางวัดนะครับผมได้ซื้อมาแล้วก็เอามาร่วมพิธีนะครับผมมาร่วมพิธีอยู่ที่งานพิธีบวงสรวงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะครับผมจะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดนะครับผมเราจะขึ้นตัวเลขให้ไม่นานนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมไปเรามารับชมคลิปกันได้เลย
อันยืนโม อันยืนโมตะเวให้นา เรียบร้อยเด้อ หอมทองรอให้เรียบร้อย แล้วก็ เราเทหล่อ ใช้เวลานาน มี20ใบ รางวัลที่หนึ่งมี20ใบ ใครจะโชคดีเดี๋ยวจะให้คุณบอยประมูลนะ
เห็นตัวไหนแม่เห็นเลขเป็นตัวไหน เห็นบ่ฮะ
เห็น
เห็นห้าเห็นตรงไหนเห็นห้า ให้แม่ท่านดูนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ดูนี่เด้อ
ครับผม แม่ลองส่องมองเห็นอยู่ในพิธีเห็นตัวไหน
เห็นเป็นหนึ่ง
เห็นตัวไหนแม่
เป็น1 2ตัว
120
เป็นศูนย์
ชี้ดิแม่ตรงไหนชี้ดู ชี้ดิงานพิธีบวงสรวง
หนึ่งท้ายไปใส่นี่หนึ่งเป็น
1 2
2ขานี่ไม่เห็นตัวนี้คือ2ขา
อ๋อ เห็นตัวใดก่อน120
2ขา
2หา
จ้า 35ทางนี้35
ทางไหน35คุณแม่
จ้าจ้านี่ตรงเลย
35
35
35ครับท่านผู้ชมนะครับผมคุณแม่แกว่าเห็น35นะครับผมในงานพิธีบวงสรวงนะครับ
นะครับที่หลวงพ่อให้
เห็นตัวไหนแม่
เลือกลอตเตอรี่มานะครับแล้วก็พอดีมีอยู่20ใบ นะครับบวงสรวงเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมก็ ไปหยิบมาจากที่เครื่องบวงสรวงนะครับ
เรื่องดีๆแม่
เป็นเลขที่เราบวงสรวงตอนที่พา
เห็นเลข8
ตะเคียนขึ้นมานะครับ พาแม่ตะเคียนทองขึ้นมา
ตรงไหนตรงเลข8 ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับ เอาเป็นว่านะครับหลวงพ่อท่านรับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ ถ้าท่านใดอยากจะร่วมด้วยนะครับได้หลวงพ่อบอกว่า ร่วมทำบุญด้วยใบละ200
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมในงานพิธีนะครับผมบวงสรวงนะครับผมอยู่ที่
ครับเลือก ผม
วัดป่าพลาญเพชรนะครับอยู่ที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับผมคุณแม่ก็เห็นตัวเลขอย่างที่ท่านคุณแม่บอกนะครับผม
ให้เลือกได้เลยนะครับ ใครมาก่อนให้เลือกก่อน นะครับ
นะครับ
ให้เลือกก่อนชอบใบไหนใบละ200ครับใบละ200มีอยู่20ใบ ครับ เลือกกันให้พร้อมนะครับเพราะว่าผมไม่โอเค600 บาทครับ ได้ท่านที่ได้แล้วจ่ายเลยครับหมดแล้วนะครับท่านที่ได้แล้วจ่าย นะครับหมดแล้วครับ 20นะครับ
ไหนคุณแม่ได้ตัวไหน ไหนดูหน่อยดูหน่อยได้เลขอะไร
อันนี้200แน่
509
200ครับ
โอ้เลขที่อยู่ในพิธีบวงสรวงไหมพี่บอย
ใช่ครับ20ใบ
20 ใบอยู่ในพิธี
นะครับ นะครับขอบพระคุณนะครับเรียบร้อย
ไหนของคุณแม่ตัวไหนของคุณแม่
หมดแล้วแม่ ยังไงซื้อก็ถูก
น่ตัวนี้
ขอบพระคุณครับ
7
อันนี้ปัจจัยที่หมดแล้วนะครับ20ใบ
6 7 2 6 7 2 สาธุเลยนะแม่เด้อสาธุด้วยกันนะครับผม
ที่เราบวงสรวงแม่ตะเคียนครั้งแรกเลยนะครับ
ขอดูวันที่ 1 เนาะครับผม
ใบละ ก็ทอนที่600
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับลอตเตอรี่
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยเนี่ย
ให้ดูหน่อยครับให้พี่ให้ดูหน่อยครับผม
ได้เลขอะไรอันนี้นะครับทั้งที่ถวายหลวงพ่อเองทั้งที่มามอบกับผมนะครับทั้งหมดเราถวายหลวงพ่อนะครับ
ครับ นี่นะครับผม ลอตเตอรี่ก็คือที่อยู่ในพิธีบวงสรวงใช่ไหมครับตรงนี้ครับผมอยู่ในพิธีบวงสรวงเนาะ
หลวงพ่ออวยพรหน่อยครับ
7270 270 404 โอ้ครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับพี่
สาธุสาธุขอ อำนาจบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงอำนาจบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลศรีสักยมุนี
ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของเทพไทยเทวาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณวัดป่าพระลานเพชรแห่งนี้จงให้ญาติโยมได้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใดที่ได้ลอตเตอรี่ไปก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ 1 2 3 1 2 3เลยเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ เอาอย่างนี้เอาล็อกเก็ตที่บวงสรวงมาหลวงพ่อ
ต่อแถวครับขอฝั่งนี้นะครับต่อแถวฝั่งนี้ไม่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับต่อไปยาวเลยนะครับ ไปฝั่งโน้นครับต่อไปฝั่งโน้นครับ
ก่อนใช่ไหม
มา
ยิงจากตายื่น
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเตรียมแป๊บหนึ่ง
ต่อยาวฝั่งนู้นเลยนะครับ
เนาะ นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับผมที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับผมกำลังที่
นะครับมา
จะแจกนะครับล็อกเก็ตวัตถุมงคลหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
นะครับมาครับ มาอันนี้แหละนี่แหละแถวนี้นะครับไม่มีแยกนะครับบทตรงนี้เราไม่มีแยกต่อนะครับ
ครับผม สาธุครับสาธุ
ขอบพระคุณครับใครอยากได้ต่อแถวใครอยากจะร่วมทำบุญกับหลวงพ่อด้วยก็ถวายหลวงพ่อเลย10-20 บาทก็แล้วแต่ไม่ถวายก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่ถวายก็ไม่เป็นไร ใส่ไปเลยได้แล้วติดด้วยนะครับได้แล้วติดด้วย ได้แล้วติดด้วยจ้า
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับหลวงพ่อนะครับผมได้แจกเหรียญล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสลับให้กับ ญาติธรรมนะครับผมที่เดินทาง ครับ
นะครับใครได้แล้วก็กระด้วยนะ
เอาอีกไหมคะ
กระเอาไว้ด้วย
27นี่ค่ะ
นะครับ
ไหนคุณพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อยค่ะ
เข้าไปใกล้ๆเลยครับเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆครับ
นี่ครับ 2726ได้มายังไงครับคุณแม่ครับผม
เข้าไปใกล้ๆหลวงพ่อ
หลวงปู่ซื้อ26หลวงปู่เนี่ย
อ๋อ
ใครอยากจะ
โอ
เนี่ย
ร่วมบุญด้วยก็
้
หลวงปู่ซื้อหลวงปู่
ถวายหลวงพ่อเลย
หลวงปู่
ฤาษี
นะครับ
ฤาษี
จ้าซื้อ 26
ไม่ถวายก็ไม่เป็น้ไรได้เหมือนกัน
โอ ครับโอ้สาธุสาธุรวยสาธุรวยครับสาธุนะครับผมท่านผู้ชม
นะครับเนาะ นี่ ล็อก เก็ตนะหลวงปู่สวง
เอาไหมนี่เหลือแค่นี้
ใครได้แล้วก็ ใครได้แล้วกลัดไว้เลยครับกลัดไว้เลยครับ
อ้าว
อ๋อ ขาดอยู่นี่เหรอ นี่ไง ได้พอดีเลย046
นี่
ไหนคุณพี่ดูหน่อย
บาทใหญ่อุ้มบาทใหญ่ไปหน่อยบาทใหญ่
โอ้
เนี่ย046 พอดีเลย
เอาบาทใหญ่มาเอาบาทใหญ่มา
046 ตรงกับเลขนี้เลยบ่
จ้า 046
ขอ
โอ
พอดีเลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะจ๊ะเจ้าของรถเก๋งกทิ
้ เง นตัวนี้อยู่ในพิธีป่ะครับเนี่ยหรือไงอยู่ในพิธีโอ
3603 ทะเบียนรถนะจ๊ะ
้
กท 3603
เป็น
มีอีก
และ
046
ไหม
ครับผมขอโทษครับ
กม
เดี๋ยวขอซูมกล้องก่อน
28257 8257จ๊ะเลื่อนรถด้วยนะจ๊ะ
ไหนโชว์ลอตเตอรี่ให้หน่อยครับผมไหนโชว์หน่อย046ตรงกับเลขเงินที่ถูกไฟไหม้เลย
จ้า ใช่ใช่จ้ะ
โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเลขมงคลนะครับผมอยู่ที่วัดป่าพระเพชร
จ้า
นี่เลยนี่เลยบาทใหญ่เลยอ้าวใส่เลยโอ้ยบุญหนักสักใหญ่เอาบาทใหญ่นี่แหละ
นะครับ นี่ 046
เอาสาธุ
ทำให้หล่นเดี๋ยว
นะครับ
เอาไหมคะ เอาเลยค่ะ
นี่26บ่
ไอ้นี่640
640
ตะกี้สอง ศูนย์อะไรนะ640
640ครับผมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
046อ่ะ046บ่
อันนี้640
640อ๋อสาธุสาธุเด้อพี่เด้อเฮงๆรวยๆเด้อครับ สาธุครับผมครับ
ใครได้ไปก็กราบที่นะครับใครได้แล้วกลับไว้เลยนะครับ
หลวงปู่ 26ค่ะ เป็น26เหรอ
จ้ะ
อันนี้25
นี่625ค่ะ
อ๋อ
625
เนี่ย
หาอะไรคะ
012กับ512มีไหมคะ012 512
512
2หามา
ใคร
อยู่เอาอยู่เนี่ยจ้ะ
ได้แล้วก็กราบไว้ที่หน้าอกเลยนะครับใครได้แล้วกราบไว้ที่หน้าอกเลย
เอาอยู่เนี่ยจ้ะ หาหนึ่งบ่จ้ะหาหนึ่งหาหนึ่งเดี๋ยว
โมบายค่ะ512 012
ตามมา
012 12
512
12แม่นหมดแล้วติจ้า
อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่มาแล้ว
12 หมดแล้วจ้านี่มีแค่นี้แหละ712นี่012เอาบ่
เขา
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ที่วัดป่าพลาญเพชรนะครับผมนะครับก็มี
นี่คุณพี่
หลายพี่เห็น
เอาบ่นี่ เหลือนี่2 1
ชมนะครับผมตัวเลขที่ท่านผู้ชมได้รับชมที่ผ่านไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นตัวเลขของทางวัดนะครับผมเป็นตัวเลขของทางวัดคือซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วก็เอามาเข้าไปในพิธีนะครับผมแล้วก็ใช้วิธีให้ FC นะครับผมได้เช่าไปบูชานะครับได้บูชานะครับผมได้ซื้อไปนะครับผมแล้วก็ตัวเลขก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมนะครับก็นำไปลงทุนได้นะครับผมนะครับสำหรับ FC แฟนช่องที่รับชมช่องคนกับช้างอยู่นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเราจะไปต่อที่ไหนอย่างไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับผมไป